ขอบคุณค่ะ ทุกกำลังใจที่มีให้ย่าหลาน
กากา กา
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
มาจ้า อ้าว เดี๋ยวลืมถ้วยน้ำพริก <laughs> ถ้วยน้ำพริก ลืมถ้วยน้ำพริกเลยย่า
ย่า
ย่าลืมถ้วยน้ำพริก
ตกตก
<laughs> วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก นี่ ย่ามี น้ำพริกมะกอก น้ำพริกมะกอกเป็นลูกเลย พริกมะกอกกินกับข้าว จ้ะเทแบบนี้เลย ทีเดียวจบ กินดีๆลูก
แม่ได้มือมา
อืม แดงๆแซ่บๆแบบนี้เลย อืม แซ่บๆไปเลย จ้ะ ยำก่อน ใช้มือนะ ใช้มือมันจะแซ่บ มือมันจะกินแซ่บ น้ำพริก อืม ยำใส่พริกใส่กรอกเข้าไป ไม่ใช่ใส่กรอกพูดผิด <laughs> น้ำพริกมะกอก <laughs> มะกอก พูดกับผิดยาย โอ้ ยายแก่แล้วเนี่ยแหละ อย่าถือสาเด้อ <laughs> คนแก่ นี่นี่อย่างนี้เลย ยำกันแบบนี้เลย
แบบนี้เลย
โอ้ย แบบนี้เลย
แบบนี้เลย
จับอุ้ย อุ้ย เกือบอดกิน
แบบนี้เลย แบบนี้เลย
เกือบอดกิน
แบบนี้เลย
อันนี้เลย นี่มาจ้า
แบบนี้เลย
เดี๋ยวย่า
เราแบบนี้เลย
ต้นทุนชีวิตคนเราเกิดมาไม่เท่ากัน
แบบนี้เลย
มาจ้า กินกับย่า
แบบนี้เลย
ครับ แบบนี้เลย กินกับย่า
ว้าว
ของส้ม เดี๋ยวกระหล่ำ
อืม อืม มามา มา
เขือ
มา ได้ไหม อันนี้
อืม อร่อย ต้ม
ร้านจับแล้ว
อืม
ร้านจับแล้ว
อืม
มันไม่อยากกิน มาไม่อยากกินอ่ะ
ไม่อยากกินก็เก็บไว้หรอก แย่งหมูปิ้งเด็กก่อน
แม่จ๋า
เก็บ แย่งหมูปิ้งเด็กก่อน กินยังไม่หมดเลยสองไม้ ไม่ค่อยกินข้าว เด็กไม่ค่อยกินข้าวอืมสะเดา สะเดา สะเดาข้างทาง อร่อย มันติดนะ อืม แซ่บเหมือนเดิม อร่อยคือเก่า <laughs>
อยู่ที่เตา
อร่อยคือเก่า
มาที่เตา อยู่ที่เตา เอ็น นักเตาจีแก่ เยี่ยม เอาความมันเลยแก
ผักนี่ก็กรอบกรอบเก็บใหม่ๆ
ป๊อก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 
กรอบมาก รสชาติจะฝาดนิดๆ
มันจะได้ตาดิดิตาดิดิตา ตัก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  ตัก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  ตัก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 
ค่อยกินข้าวอยู่เนี่ย เล็กไม่ค่อยกินข้าวเลยมากินข้าวไหม
ฮะ แม่ดีไหม
ข้าวไม่ค่อยกิน
ดีชีค่ะ เฮียกินค่ะ
แซ่บ ผักต้ม
เธอจะไปดู
สะเดา
ตัก ตัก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 
ยอดสะเดา
ตัก
ดอกไม่มีหน้านี้มีแต่ยอด
เจ็บเอาไว้ หาครัว หาครัว อันนี้ ทำมา มาดูเด็ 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 ตักโต แม่จ๋า มากินข้าว อ่ะ อ่ะกินข้าว
นี่ใบมะกอกเคี้ยวไม่เข้า <laughs> สาวขึ้นทุกวัน <laughs> เคี้ยวไม่เข้าเคี้ยวไม่ไหวใบมัน กินง่ายเลยนะ
อีแม่
อืม อืม อืม
ทีนี้ไปแหละ
อืม ไม่ดื้อนะ ฝากด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าหลานโหนกระแสด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ